สวัสดีค่ะชาชาสวัสดีสิลูก ชาชาสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเดินอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้เอารถมาเว้นค่ะ มาเดินค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ทำธุระเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยค่ะ คนก็เหนื่อย ย่าก็เหนื่อย เด็กก็เหนื่อยค่ะ ชาชาจะไม่ยอมเนี่ยจะลงไปอีกเนี่ย เนี่ยจะลงไปทางโน้น ทางโน้น ทางโน้น ทาง บกป่านู่น ย่ากับเต้งเต้งไม่อยากลงค่ะเหนื่อยแล้ว ก็เลยนั่งพักผ่อน นี่เต้งเต้งนั่งอยู่นี่ อุ้มเอาเพิ่งวางลงเนี่ย เพิ่งอุ้มเต้งเต้งอ๋อชาชา ดูนะ ดูเขานะ ดูนิสัยเขานะ เขาจะเป็นเด็กที่ มานี่ก็ได้ชาชา เขาจะเป็นเด็กที่ ขี้ฉานะภาษา ขี้ฉานะ เต้งเต้งนั่งอยู่ตักไม่ได้เขาต้อง เอาตัวมาดันเต้งเต้งออกเมื่อกี้ เต้งเต้งเลยต้องลุกขึ้นยืน หนูจะลงมาใช่ไหมลงมา เต้งเต้งเป็นเด็กไม่มีพิษมีภัยนะคะ หนูลงมาทางนี้ทางนี้เขา เราเขาจุดอะไรก็ไม่รู้เผากระดาษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อะไรที่มันผิดปกติเราก็ต้องระวังค่ะ เพราะกลัวที่สุดก็คือ เรื่องยาเบื่อหนูเบื่อแมวอะไรเนี่ย คนรักแมวก็มี คนเกลียดก็มีค่ะ เราก็ต้องดูค่ะ ตั้งแต่ชาชานี่จะดีใจมากๆเลย เขาจะจำน่ะ เขาอยากเดินตรงนู้นตรงนู้นน่ะ เราไม่ให้เขาเดิน เขาจะจำ เขาจะ พยายามไปให้ได้ค่ะ แต่ย่าไม่ให้ไปหรอก เต้ง no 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 เราต้องระวังเด็กด้วยค่ะ ถ่ายแต่วิดีโอไม่ได้นะคะ เราต้องดูด้วยค่ะ ไม่รู้เขาก้มกินอะไรมั่ง แต่ลองส่องทางดูก่อนมีอะไรผิดปกติไหม ก็จะมี พวกยาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าไงจะเดินต่อหรือจะกลับบ้าน เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็สวยเย็น หน้าร้อนเนี่ย เมื่อกี้เราเดินมามันร้อนเนาะ พาเด็กลงมานี่ก็ดีไปอย่างหนึ่งคือ เราได้อากาศบริสุทธิ์ ต้นไม้เยอะแยะเราก็ได้ความร่มเย็น ความร่มเย็นนะคะ หนูว่าไง เราคุยกันดีกว่าเนาะไม่ต้องเดินเนาะ ถ้าฉาคุยกันดีกว่าเนาะลูกเนาะ เราไม่ต้องเดินไปหรอกเหนื่อยแล้ว หนูก็เหนื่อยดูสิเดินตั้งไกล เต้งเต้งก็เหนื่อยนะแต่เต้งเต้งก็อุ้มมั่งชาชาไม่ชอบอุ้มชอบเดินมากกว่า เต้งเต้งหนูนะ เราต้องระวังมีอะไรที่พื้นหรือเปล่า ลองดูหน่อยสิ คงไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ เราต้องดูที่พื้นดินด้วยค่ะว่ามีอะไรหรือเปล่า เต้งเต้งหนูเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยก็นั่งนะ ทางนี้ไม่ค่อยมีคนเดินเยอะมันก็สะอาดหน่อย เต้งเต้ง เต้งหนูเหนื่อยไหม เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วลูก นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนเนาะ เอาให้ได้6 นาทีก็ยังดีนะ <laughs> สวัสดีค่ะเอ็ดเล้าคำสวัสดีค่ะป้าจอยสวัสดีค่ะน้าอ้อย สวัสดีค่ะดีค่ะแอดพี่เมย์แอดพี่สมัยแอดพี่ปุก ป้าบัวทิพย์ น้องมิ้นพี่ตาม แอดแมวดำ แอดพลสวัสดีสวัสดีนะคะ พาเด็กๆมาทักทายค่ะ น้องอินจอยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุก love ทุกไลค์นะคะที่มากดให้เต้งๆ กับย่าอบนะคะ เพราะย่าอบไม่มีอะไรคุยก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กดไลค์ให้ย่าอบกับเต้งๆค่ะ วันนี้ก็ปวดฟันหายดีนิดนึงค่ะ แก้มไม่บวมมากเมื่อวานนี้ไม่ไหว แต่วันนี้ก็ต้องกินยาเหมือนเดิม คงจะต้องถอนทิ้งหมด ปวดมาจะถอนทิ้งหมด พอถอนทิ้งแล้วก็โอ้ยเสียดายฟันจัง ซี่หนึ่งก็4,000 เหรียญเนี่ย โอ้ย ยอมฟันหลอนะตอนนี้ย่าฟันหลอนะ <laughs> ยอมฟันหลอดีกว่า 4,000 เหรียญนะซี่หนึ่งนะ ไปใส่เมืองไทยดีกว่า ว่าไงหนู คบคนแล้วเขาไม่คบเราที่ฟันหรอเราก็คบที่ใจใช่ไหม <laughs> ย่าเป็นคนตรงเด้อย่าไม่อายหรอกย่าฟันหลอ <laughs> เราแก่แล้วเนาะไม่กลัวหรอก ก็อยากจะทำอยู่นี่แต่มันแพงเกิน มันแพงเกินไปนะซี่หนึ่ง4,000 เหรียญน่ะถามเรา พอเราบอกว่าจะใส่นะโอ้โหหมอดีใจใหญ่เลย เตรียมอุปกรณ์เธอเลือกตัวไหนตัวไหนตัวไหน แต่ว่าพอเราคิดได้โอ้ยคิดดูก่อนนะ วันนั้นไม่ถอนน่ะ ไปถอนน่ะมันเอาตั้งเท่าไหร่นะซี่เดียวน่ะ1,850 เหรียญน่ะโอ้ถอนฟันนะไม่รู้มันคิดค่าอะไรมั่งก็ไม่รู้ เราก็ถามอยากจะใส่ฟันบอกว่าซี่หนึ่ง4,000พอเราบอกว่าก็อยากจะใส่นะโอ้ยรีบเอาออกมาใหญ่เลย พยาบาลนะเธอจะเอาสีไหนสีไหนก็เลยคิดได้โอ้ ขนาดถอนยัง800ตั้ง1,800แล้วเราก็ถามว่าเท่าไหร่4,000โอ้คิดดูก่อนเด้อเดี๋ยวโทรศัพท์มาบอก พอกลับบ้านมาถามนายนายว่าแพงเกินเลยไม่ใส่ แพงเกินไป แล้วไปถอนอีกที่หนึ่งนะ ไปถอนอีกที่หนึ่งนะ ซี่ละ400เองดูสิ โอ้โหแต่หมอมันคนละอย่างเนาะ แต่เรา400ยังไม่ปวดเท่า1,880 เหรียญนะ โอ้โหเราต้องไปแล้ว พอดีมีคนก็ทำความสะอาดรถขยะ ทำความสะอาดนะเขามานะเจ๊งๆ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะรีบค่ะมีคนอยู่ข้างหลังค่ะ